Irelia mid lane ดีกว่า Fight for the first land วันนี้จะมาเล่น Irelia นะครับ Irelia mid lane rune ก็ใช้ rune Precision นะครับเคลียร์ตอนเราเป็น Conqueror ส่วนสายรองเป็นสาย Inspiration นะครับ เอา skin อะไรดีว่า ไอนูนเหรอ ไอเบลดก็เท่ เอา skin นี้ดีกว่า เจอคาตาลิน่า คาตา AD แน่เลย เฮ้ย เรามีแรมมัดว่ะ ผมจะไม่ดันให้แรมมัดมาแก๊งดีกว่าดาเคชิเมตาโคโคโรโนโคซุโม โอซุคุ มายเซ กิซิคิโอโอโกเซ โอเค โอเค กด emote โชว์ได้มีเปล่าแรมมัดอะ main แรมมัดมันต้องมีแล้วปะ <laughs> มีแต่คนชมว่าแรมมัดน่ารักว่ะ ก็ตัวมันน่ารักจริงอะดูดิ ตัวกลมๆ โอเค ตัวอะไรแม่งพูดอยู่คำเดียว โอเค โอ้ย คาตาดอลันเบดซะด้วย เราต้องแกล้งเล่นแบบไม่สู้ไปก่อน ฟึบฟึบฟึบ เอ้ย ตัวเนี้ยแหละ เดี๋ยวพุ่งใส่มัน ฟึบฟึบ สี่ stack trade trade ครึ่งหลอด มาดิ พุ่งใส่ตอนนี้ก็2ปึ๊บ โอเค ชึบ แฟดไปละ แฟดอีกไนด้วย ใช่ปะวะ โอเค แฟดอีกไนเฮ้ย เดี๋ยว ดาเวน top lane วะ โอ้โห อดทนไว้นะ เอท็อก เนี่ย มันก็จะโดนกดแบบเนี้ย <laughs> ตัวมันได้เปรียบเรื่องระยะ ต้องให้แรมมัดไปช่วย top lane กดดันอย่างหนัก CS ไม่ได้ฟาร์มเลย เอท็อก ปะเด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 ดะดะเอาแล้วครับ ติ๊กแล้วครับ แรมมัดกำลังไป I got you homie ไปแล้วครับ แหม อาตาหาย ตายแล้วมั้ง เฮ้ย ดาเวนแฟด โห น่าจะได้ ยังไง อย่าบอกนะว่าไม่ได้ เฮ้ย สวย ระวังคาตา ไม่ ยื้อนานเกิน ดูเดือดครับ โอ้ย คาตาได้ double buff มาด้วย ต้องไปช่วยปะเนี่ย โอเค เอาเลย นั่นแหละ ดึงมันกลับมา เออ เฮ้ย เอา ดาเวน ดาเวน ไอเรียมาแล้วเนี่ย ถึงจะไม่มี E ก็เถอะ ชน นั่นแหละ <laughs> nice โดดไปแล้ว ออน อุ้ยตันพอดีเลย สวย ไงก็ไม่รอด บุ๊บ <laughs> เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามังกรอ่ะ อ่ะเอาดิ พร้อม พร้อมมัน ยังไงเนี่ย โหล ติ๊กทำไมไอเดียมีชีวิตอยู่แม่งเกือบตาย What <laughs> เดี๋ยวอันนี้ผมไม่ได้ดู <laughs> งงเลยกำลังจะไปตีป้อม ตัวอะไรแฟดมาหาวะ <laughs> โอ้ยอดขำไม่อยู่ What แวบ ยังไงก็ไม่รอด แวบเอ้า เอ้าตายเลย เอาได้เอาได้ นี่เดี๋ยว โอ้ตายเลยกูคาตาก็มา ผมไม่มี E อ่ะ no คาตา double shutdown โอ้โห500 400 GG จบแล้วจบแล้วเกมนี้ เฮ้ยอะไรอะดาเวนทำอะไร เออ เดี๋ยว โอเค ไปเราไปเอาป้อมบนกันดีกว่า ต้องได้แล้วปะฮัลโหล เอออย่างนั้นแหละเฮ้ยผมโดน คีป โอเค ฝากกันป้อมกลางด้วยอยาแล้วมัดโดนชาร์จดาวปะเนี่ย เฮ้ย โอ้1 รุม 3ยังได้มาสุดยอด ผมไปหาดาเวนดีกว่าเฮ้ยคาตา โอ้ไม่ คาตารวยจัดเลยตอนนี้ ตรงนี้เขาจะดันต่อหรือไม่ น่าจะดันต่อนะ โอเค ผมมีอันติ ลาก่อนเดรเวน ยังไงครับ Oh my god ไม่มีใครเห็น โอเคไม่มีใครติ๊กแสดงว่าไม่มีใครเห็นเอาละครับ ระหว่างนี้ไปแล้ว Powerball โอ้โหแฟดอุ้ย what โคตรแรงเลย damage จากเกาะสะท้อน <laughs> กูว่าแล้วทำไมช่วงนี้ทีมเราไม่โดนลาดบ่อยจังวะ เฮ้ยมันเวทป่าเราวะอุ้ยระวังระวังไอ้ทอก มาเด็ดเดนคอนโทรล กำลังไปช่วย ว้าวไอ้ทอกแฟตทุบเฮ้ยคาตา ไม่ ไม่คาตาเก็บหมด ชิบหายแล้ว พี่โอเคผมไม่อยู่ อะไรเนี่ย เอาแล้วจังหวะนี้มันต้อง เฮ้ย what the พอได้เฉย เพนตาคิวไม่ทันละเอาไปเลยไปเลยไปเลย เอาเลยเอาเลย สวย รอบนี้ระวังรักอันตีนะเฮ้ย ระวังรักอา <laughs> ปึ่งเอ้ยสมัย มาพร้อมบวก let's go Grave no fat มาแล้วครับ powerball ขอมีส่วนร่วมเอาไม่ทัน ต้องไดแล้วปะ ไดได้นะ แมปแมปแมป อุ อันติ เฮ้ยโอ้โหอีไม่โดนเว้ยอะไรวะเนี่ย โอเค เฮ้ยทำไมซามิล่ามันไม่หมุนตัวเมื่อกี้มัน cancel animation นะ โอเคเขาหมดยอมละ แล้วมัดแม่งถึกเกิน แทงป้อมแบบเลือดไม่ลดเลยจีจี โอ้ย ตายละกาดิโอเว้ย ไปรับป้อมเยอะจัดเลย <laughs> เฮ้ยกาดิโอไปทำอะไรอ่ะ ตายด้วย กำลังไป โอ้ยหลบได้สวย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะมาเตอร์ยี่อยู่นี่ ด้วย เนี่ย เอาได้ปะวะ เฮ้ยเข้าเดี๋ยวรอเลย ไม่โดนอีกละได้ไงวะ วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่ มันแฟด มี slow อุ้ย stun สวยจัดเร็วไหม bye bye ไอ้บนมันพูดว่า bye bye โอเค ตอนนี้ยากอยู่เลนเดียวก็คือเลนบนนะตัวมันโกงอ่ะอีเราเอีย ตัวมันกดเลนง่ายแค่ดึงมาฟาดฟาดแล้วก็ นะต้องไปช่วยแล้วแหละ
In 1,000 people hanging
ไม่มีวอร์ด ได้ใช่ปะ สวย
Give them an inch, they'll take a kingdom.
ตายแล้วมั้ง อีกไหน สวย ได้ assist ด้วย เฮ้ยเหมือนอีเราอีจะมาวะ เอามันดิ
Better times there were and will be again.
ต้องหลบ ต้องดันอีก wave หนึ่งนะเฮ้ยระวังกาลิโอ ulti ไป ไม่นะผมซ้อนไม่ทันนะเฮ้ย มานาหมดเกลี้ยงเลย อ๋อไม่น่ารอดว่ะ ปล่อยดิฟเลนกลางแล้วกัน น่าจะชนได้2ที
And
ตึม ชน ตึมขึ้นดีวายดีกว่ามั้งเจอเราอีกเนี่ย
That's how I do it.
โหดูดิ ระวังระวังมันแรง เนี่ยดึงไปอันติคือแบบอ้าว ตายเลย
Bring them down from the inside.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่าจะได้นะคอนเด้ง
Father, Mother, Zelos, Oma,
ใครสาดไปไหนวะ
Oni.
ข้ามมันดิเออสวย อีเราอีเวล14แล้ว จ้าดูมันฟาร์มดิโอ้โห
Sometimes be bought with blood. None can do what I do.
ต้องรีบ burst อะไม่งั้นโดนฟาด
Freedom has no
เราลงไปช่วยล่าง โอ้เยอะจัดเลยในล่าง น่าจะฟรีบอลลอนละมาตายีมันเปิดตีหนีเอาแล้วครับจังหวะนี้อาคาริ อาคาริชิง เอาเรื่องแล้วใครสาก็ฟรี ชัดดาว ไม่เป็นไรรอดได้ดี <laughs> รอบอลลอนกันอยู่ มันเป็นแผน
Time to find my feet. These blades were whetted on the bones of tyrants.
อะจะไฟเหรอ อุ้ย เดี๋ยว เออผมพุ่งผิดตัววะ โอเค ไม่งั้นผมไปคลิกโดนไอ้ skill ไอเวิร์นอะ เอาแล้ว เกิดการ fight ขึ้นแล้วครับจังหวะนี้อาคาริโดดเข้าไปโดนอีเราอีฟาดแน่นอน ข้างหลัง เฮ้ย ไม่ถูกต้อง
None of them ever had a chance.
อาคาริโยนปะเนี่ย เฮ้ยไม่เอานะไม่เข้านะ โอ้ my god ดูดิโคตรแรงเลย ไม่ใช่ละ อุ้ยสวย โอ้โหกว่าจะตายแม่งถึกชิบหายเลยตัวเราเนี่ย เอ้ายียังอยู่เหรอ มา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 อาคาริรอให้ ไคซ่าเร็วๆ ไคซ่านี่เร็ว โอเคมาตายีขโมยบอลลอน <laughs> พัง มาช้า ตอนแรกอะมันไปหา อาคาริหมดเลยแต่แบบ เรามาตีช้าไปหน่อยแล้วคือแบบหลุมบอลลอนอีเราอีบวกกาลิโอโอ้โหแค่อันตีกาลิโอแม่งก็โดนหมดละ ตัวเลทที่มันโหดอะมาตายีด้วยแม่ง เอาได้ ปะ
You do not know burden until you've seen 1,000 people hanging on your every word.
เอาดิ เออยีมันโยนแล้ววะ โอเค เอาอย่าบอกไม่ตายนะ ตายเฮ้อะมาตายี เออไปออกกลาง สวย
Okay, I'm warmed up.
เออยิงมัน ยิงมัน
For good reason.
สวยจบได้
Fight for what hasn't been.
แทงให้อยู่ โอเค จีจี